DEXSERVER ครั้งที่ 7 นะครับ ในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับ ระหว่างทีม Oasis นะครับ กับนะครับในด่าน Train นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดู แล้วนะครับ ทีมฝั่ง Oasis จะเป็นฝ่ายแดงก่อนนะครับ ซึ่งมี ครับ แล้วก็โนบิตะครับไอซีซ่า ครับ เอาส่วนฝั่งน้ำเงินนะครับ หรือทีม The Last เนี่ยมี ซิสไซยุงกัดครับ มิกกี้ครับ มิกคานครับ คุณ ชายเดี๋ยวเราใกล้มาเริ่มแล้วนะครับ ใกล้เริ่มการแข่งขันแล้ว นะครับ ขอบคุณทั้งสองทีมด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับผม <coughs> วันนี้ก็คิดว่าคง ไม่มี เสียงหักขาดหายเหมือนคู่แรก ครับ หายครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ลองเทสดูแล้ว แต่ว่ามันก็หายแล้วนะครับ ผม เริ่มกันเลยครับ โอเคครับ พร้อมนะครับ โอเคไปครับ เริ่มแล้วครับผม นี่ครับ ระหว่างทีม Oasis กับ ทีม ครึ่งแรกเนี่ย ทีม Oasis จะเป็นฝั่งบุกก่อนนะครับผม ทีมไหนครับจะเป็นทีมที่ได้ เข้ารอบคู่อื่นเนี่ยแข่งหลังคู่นี้หมดนะครับ มีคู่นี้คู่เดียวที่แข่งเวลานี้ เริ่มกันเลยครับ
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
โอเคนะครับ ตอนนี้ครับ น่าจะบุกบอมบนนะครับ นี่ครับ โอ้โห บอมล่างเจอ กันแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห เมเยอร์เก็บมิกกี้ไปอีก หนึ่งคน5-2 คนครับ โอ้โห มิคานยังเอาคืนได้ครับ ตอน
A time bomb is placed in position.
นี้ครับบอม โอ้โห วางเข้าวาง1-2นะครับ เหลือฝั่งทีมเดอะลา เนี่ยเหลือ โอ้โห เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โห แค่ยุงกัดยังเก็บไปได้ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ทีมโอเอซิสขึ้นนำ 1-0 เกมนะครับ
You win.
โอ้โห ดีมากครับ ระเบิดบอมฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ ตีบอม ครับ โห แล้วก็ทีมเดอะลาเนี่ยคงยัง ตื่นเกม โอ้โห บุกบอมเปิดไวหรือเปล่าครับบุกบอมทางด้านซ้ายครับ ไว หรือเปล่าแล้วครับ เอาเข้าแล้วครับ เจอแล้ว เจอโอ้โห ตอนนี้เข้ามาได้แล้วนะครับ โอ้โห เปิด OS Now ไปได้แต่ว่าไอซีซ่า
A time bomb is placed in position.
ก็เก็บแค่ยุงกัดไปได้นะครับ โอ้โหยิง โอ้โนบิตะเก็บอีกมิกกี้เก็บคืนได้ตอนนี้3-3ครับ ครับยังไงครับโอ้โหพกรัวไม่โดนครับตอนนี้แต่วางบอมแล้วแต่เหลือ3 ต่อ โอ้โหตอนนี้แฟดถ่วงเข้าไปแล้วครับ ไอ ซีซ่า
The bomb was defused.
2-2 เหลือมิกกี้คนเดียวครับ โอ้โหอ้าวแก้ระเบิด
Mission failed.
ทัน โอ้โหเป็น1-1เลยครับ
Fire in the hole!
โอ้ PF4 ด้วย ครับอย่า โอ้โหอ้าว มิรุมุครับเปิดมิกกี้ไปเจอแล้วครับ โอ้โหเมเยอร์เก็บแค่ ยุ่งกัด ตอนนี้ครับผู้เล่นเนี่ยฝั่งโอเอซิสโอ้โห3 เท่าครับ3 เท่าใช่ครับตอนนี้ครับ3-2เหลือมิคานกับซิดไซด์ครับ โอ้โหเหลือมิคานคนเดียว แล้วคานเก็บ ไอซีซ่าไปได้ครับตอนนี้วางบอมแล้ว2-1ครับมิคาน
A time bomb is placed in position.
จะสามารถ เก็บ2คนแล้วแก้บอมทันไหมเอ่ยต้องมาดูครับโอ้โหแฟดถ่วงครับ เข้ามาแล้วครับ
You win.
โอเอซิสขึ้นนำ2-1เกมครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
มาดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ โอ้โหระเบิดครับระเบิด โนบิตะไปได้ครับโอ้โห ตอนนี้ถือว่ายิงสวย มากครับ นะมาดูไอซีซ่าครับ นะโอ้โหแลกกันมาครับมิคานกับเมเยอร์ครับโอเอสนาวเก็บแค่ยุงกัดไป
Fire in the hole!
ครับตอนนี้ ครับ
Fire in the hole!
เรามาดูสไนเดินเกมครับ เจอแล้วครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับ วางบอมแล้ว ตอนนี้
A time bomb is placed in position.
โอเอซิสวาง บอมได้แล้วครับ แผนของร้านเนี่ยน่าจะปล่อยให้วางบอมแล้วเข้าไปรวบนะครับจากที่ดู โอ้โหเอสนาวเก็บซิดไซด์ไปได้ครับตอนนี้เหลือ3-2ครับเข้า โอ้โห เก็บอีกหนึ่งหรือเปล่าเก็บอีกหนึ่งไหวไหมไหวไหมโอ้โหไอ้สัส
You win.
ไอ้ ต่อหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โหเมื่อกี้โอเอสนาวสวยมากครับวางบอมแล้วเขา ดันเข้าตัวหนึ่งน่าจะยิงซ่าครับเพื่อนสไนครับสับพกช่วยครับโอ้ โห แล้วนะครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
ขอขอบคุณผู้สนับ
Fire in the
สนุนใจโอเอสนาวเปิดโอ้โหเก็บไปได้2ครับโอ้โหสไนเก็บ2ครับลูกนี้ เขาดันออกมาครับโอ้โหเหลือคนเดียวเลยครับซิดไซด์เหลือซิดไซด์คนเดียวแล้ว ลาดดันออกมาครับโดนสไนดักเก็บไป โอเอซิสเนี่ย เขาดัก
A time bomb is placed in position.
เนี่ย โดนเก็บไปง่ายๆเลยครับ ตอนนี้เนี่ย5-1ไม่น่า จะไหว แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีปาปริก้าเอ้ยไม่ใช่ครับนี่มัน Special Force นะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับขึ้นนำเป็น 4-1แล้วนะครับ
You win.
ตอนนี้ ถ้าทีมโอเอซิสปิด win นี้ได้เนี่ยจะทำให้ ขึ้น สบายมากนะครับหอยแค่2 win ก็จะชนะใน การแข่งขันแบบ นี้แล้วครับ เอาแล้วครับบุกไวอีกแล้วครับ วางบอมแล้วครับ โอ้ มี
A time bomb is placed in
คุณชายบอลไปได้ครับตอนนี้ เอาบวกโนบิตะเก็บโอ้โห นี่ครับ5-2โอ้โหลำบากแล้วครับสำหรับทีมเดอะ ลาส หนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โห ลำบากแน่ครับในครึ่งหลัง เก็บเมเยอร์ครับโอ้โหเก็บไป ได้ครับ
You win.
ทำให้ ขึ้นนำในครึ่งแรกเนี่ย5-1ครับ โอ้โหสวยหรูของทีมโอเอซิสมากครับ โอ้โห เกมบุกทำได้ดีมากครับต้องมาดูครับว่าทีมเดอะลาสเนี่ย จะเจาะทีมโอเอซิสเข้าไหมครับแล้วจะกลับมาในครึ่ง หลังได้ ปรับฝั่งกันแป๊บหนึ่งนะครับ ครับจะเข้ารอบ30รอบ2แรกนะเพราะว่าคู่นี้แข่งเป็นคู่แรกเลยนะครับผม เราจะแข่งกันในด่านเวเนเซียนะครับ โอ้โห ทีมเดอะลาสนี่ ไม่รู้หรือเปล่าว่าเราเข้ามาอัดคลิปครับ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับ ผม นะครับ ของวินก็จะชนะไปใน รอบนี้แล้วจะผ่านเข้ารอบ ต่อไป เพราะว่าเมื่อกี้ ทีม โอยเหมือนกันครับแล้วก็ เวลาดันไปเกิดหรืออะไร แบบนี้ ไปตัวเดียวแล้วก็ฝั่งทีมเดอะลาสเนี่ยคือเข้ามาทีละ คน โดนเก็บไปทีละคนทีละคนครับถ้าเข้ามาพร้อมกันน่าจะสูสีมากกว่านี้ครับแล้วก็ ทีมโอซิสเนี่ย เขาแยกครับเขาแยกกันเล่นฝั่งหนึ่งสามฝั่ง หนึ่งสองอยู่กันเป็นกลุ่มครับแล้วส่วนมากเนี่ยจะพลาดตรงโดนแฟด พอโดนก็จะเข้ามารวบยากครับแล้วก็ แต่ถือว่าทำได้ดี กลับมาพลิกล็อกได้นะครับเพราะว่าถ้ากลับมาชนะ 5-0 เนี่ย ถือว่า ก็ยังมีโกลเด้นลาวอีกนะครับซึ่ง ทีมโอเอซิสเนี่ย จะต้องในโกลเด้นลาวคือเราจะไม่สลับฝั่งกันนะครับเพราะด่านนี้ผมคิดว่าฝ่ายแดงน่าจะได้ เปรียบด้านหนึ่งเลยทีเดียว โอเคครับผู้เล่นรีคอร์ กลับมา เกมบุกของ ทีมเดอะลาสเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนแล้ว เกมรับเหมือนเกมบุกหรือเปล่านะครับ ยังไงขอขอบคุณ DEXSERVER ด้วย นะครับ แล้วก็ คนไหนนะครับ ท่านใดสนใจเช่า สนใจก็ติดต่อได้นะครับ www.dexserver.com นะถือว่าเป็น เซิร์ฟที่การอัดครั้งนี้ผมก็ใช้ ที่ S อัดเหมือนกันครับ ว่า ไม่ได้ยินเสียงไมค์ผมต้องเปิด2เครื่อง นะครับ
Prevent all enemies from planting a bomb.
โอเคครับเริ่มแล้วครับโอ้โหเหมือนจะเล่นคล้ายๆกันนะครับ3-2นะครับ 3-2นี่ครับโอ้โหบุกไวมากครับเข้าไปถึงที่วาง เอาครับเจอแล้วครับโอ้คุณชายบอลเก็บไป1ครับ โอ้แต่โดนเมเยอร์ โอ้เหมือนจะโดนแฟดนะครับ ดูครับ มาเก็บแค่ยุงกัดไปได้ตอนนี้เหลือ3-4นะครับ4-3คน โอ้โห เหลือ ลูกนี้เมเยอร์เข้ามาโดนสไนแทงไปครับ ตอนนี้ครับ3-3ร้อยครับมิรูโมะครับตอนนี้เหลือ2คนมิกกี้กับมิคานนะครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้พี่โนบิตะแต่มิรูมุครับก็เก็บ ไปคืนไปได้ ดันมาครับตอนนี้เนี่ยทีมโอเอซิสไม่มีแพ้แล้วนะครับอย่าง มากก็แค่ ดาวนะครับ โอ้โหขึ้นนำไปแล้วครับ 1-0นะครับตอนนี้
Man down. Man down. Fire in the hole!
เราสามารถพูดได้เพราะว่านี้มันไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ แข่งกันจบแล้วนะครับอันนี้เหมือนจะดันบนไว้นะครับ โหยังอยู่ นี่เข้าไปแล้วครับคุณชายบอล เจอแล้วครับคุณชายบอล คุณชายบอลเก็บ2ครับโอ้โหสวยจริงไอซีซ่าเก็บมีคานคืนได้ครับ ร้ายเนี่ยเหลือผู้เล่นโอ้โหโดนมิกกี้โดนนมตะเก็บครับตอนนี้3เท่า
Time bomb is placed in position.
โอ้โห 2 เท่าครับ2เท่าเหลือไอซีซ่ากับคุณชายบอลนะครับสไนเจอ กับโกโอ้โหเอาโดนแฟดครับโอ้โหเรียบร้อยครับคุณไอซีซ่าครับ ไปได้แก้บอมทันครับโอ้โห
The bomb was defused.
สุดย อดจริง
Mission failed.
โอ้โหคุณชายบอลเปิดไปได้2แล้ว แต่ว่าก็โดนลูกหน้ากลับมาตอนนี้สกอร์ขาดแล้วนะครับเป็น7-1แล้วนะครับ เราได้ผู้ทีมที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกนะครับนั่นคือ คุณชายบอลครับ คุณชาย บอลนี่เป็นสองคนตลอดนะครับ โอ้โห มิคานไม่ได้ครับตอนนี้ โนบิตะเก็บแค่ยังไก่แค่ ตอนนี้ครับโอ้โหเหลือคนเดียวเหลือคุณชายบอลคนเดียวแล้วครับ นะครับเมเยอร์ตามมาเก็บคุณชายบอลได้ครับโอ้โหบวกกันเราพูดไม่ทันเลยทีเดียวครับตอนนี้ลิ้น พันกันไปต่อ0ครับโอ้โหขึ้นนำสกอร์รวมเป็น8-1แล้วนะครับ ทีมเดอะลาสตอนนี้นะครับต้องพยายามตีวิน โอ้โหเปิดแค่ยุงกัดไปได้อีกแล้วนะครับ โอ้โหบวกครับคุณชายบอลโอเอสนาวเก็บ ไปครับคืนได้ครับ ตอนนี้ครับ เหลือ3-4โอ้โหมิมูรุเก็บมิกกี้ไปอีกครับลำบากแล้วครับ4-2ไซส์คนนี้ โอ้โหถือว่ายิง ได้ดี เหลือ4-2นะครับถือว่าเกมรับของทีม OS นะครับเนี่ยโอ้โหยิงโดนไม่โดนนะครับโอ้โห2นัดไม่โดนนะครับ4-2เนี่ย ตอนนี้นี่ โอ้โหมีคานเก็บ ไปได้หนึ่งครับ โอ้โหมียังเก็บมีคานไปได้ครับตอนนี้3-1แล้วจะไหว ไหมครับ น่าจะยิงโดนนะเห็นสับพกนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ขึ้น นำเป็น10โอ้โหจะสามารถตีไข่แตกขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับสำหรับทีม ไม่เป็นไร นะครับวันนี้ สมัครกันเข้ามาใหม่ได้ครับยังไงเดี๋ยวเดือนหน้าครับเราจัดอีกแน่นอนนะ มาบุกบอมบนไวอีกแล้วครับ เรามาดูคุณชายบอล ไอซิซ่าเก็บมิกกี้ไปอีกแล้วครับโดนเปิดตลอดนะครับ ทีมโอย เนี่ยเปิดได้ตลอดทุกเกมเลยนะครับทำให้เสียเปรียบทุกวินโอ้โห นี้ไม่ นาวครับเก็บคุณชายบอลไปได้ตอนนี้เหลือแค่2คนมิคานกับแค่ยิมกัน โอ้ น่าจะไม่ไหวแล้ว5-1ครับ ตอนนี้ นี่ ตอนนี้เนี่ยเป็น9-1แล้วนะครับโอ้โหเหลือคนเดียวเก็บได้ไหม เก็บเรียบร้อยครับเก็บเมเยอร์ไปได้ครับ โอ้โห สกอร์รวมครับตอนนี้10-1นะครับ ซิดเนี่ยมาโหดจริงๆนะครับ สามารถ เดล้า10-1เลยทีเดียว ยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองทีมมากครับ โอ้โหถือว่าสู้ กันได้ แต่ฝีมือทางด้านโอเอซิสเนี่ยรู้สึก จะดีกว่าแล้วก็ ยิงเนี่ยถือว่ายิงคมกว่านะครับเพราะว่าทีม ยิงนานครับกว่าจะตายแล้วก็ยิงไม่โดนคือประสบการณ์อาจจะติดนะครับยังไงก็ เดี๋ยวขอ ให้ โอเคครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับด้วย เนี่ยผมพลาด ผิดประการใดมีอะไรที่แบบโอเคผมพูดผิด ผมก็ไม่เคยมาพลาดการแข่งขันสนุกสนุกแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะพยายามอัดมาให้ทุกคนได้ดูใหม่นะครับในรอบ 6 ทีมแล้วก็จะเป็นคู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผม ก่อนอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดี